สวัสดีเกาหลีใต้ครับ วันนี้เรามาปลูกหอมครับ แดดฮ้อนแดดฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนแห้งครับสามสิบเอ็ดองศาครับ ประเทศเกาหลีใต้ครับ ประเทศเกาหลีใต้จะอยู่ใกล้พระอาทิตย์กว่าประเทศไทยครับสามสิบเอ็ดองศาก็ประมาณสี่สิบ องศาบ้านเราเนี่ยแหละครับ นี่ครับอาวุธลับครับ เท่าแก่ซื้อมาให้ใหม่คนละอันครับพี่น้อง บ่ใส่บ่ได้ดอกฮ้อนแห้งพี่น้องสามสิบเอ็ดองศา นี่ครับเก็บผักงามมาเบิงเบิงผู้เบา เขาปลูกหอมแดงครับ
안녕하세요
หอม ต้นหอมต้นหอมครับอาวุธลับอาวุธลับใหม่ของเล่นใหม่ครับ หอนแห้งพี่น้อง ร้อนมากร้อนมากครับสามสิบเอ็ดองศาครับ ประเทศเกาหลีอยู่ใกล้พระอาทิตย์กว่าประเทศไทยครับสามสิบเอ็ดองศาก็ตีไปก็เหมือนสี่สิบบ้านเราครับฮ้อนฮ้อนแห้ง ร้อนมาก ในเกาหลีมีคนเป็นลมเยอะแยะเลยครับ
นั่งไกลปั๊บ
ร้อนจริงๆครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ร้อนธรรมดานะครับสามสิบเอ็ดองศานี่ นี่ครับหอม ร้อนมากร้อนมาก ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนละฮ้อนละฮ้อนละฮ้อน มันนั่นมัน
โอ้ยหงายท้องดูตลกกันดูตลกกับพี่น้องดูตลก ออกไล่สดอีก หงายท้องไง
มันห่มพอดี
นี่ครับวิธีปลูกต้นหอมครับ มีหลายอย่างครับปลูกที่แบบตอน ขึ้นร่องใหม่ๆครับจะปลูกง่ายเหมือนเราดำนาครับ ไอ้นี่เขาปั่นร่องไว้ไว้นานแล้วครับแข็งหน่อยต้องใช้
ผมนี่
โฮมมีขุดครับ
มือจก
นี่ครับ
มือจอกมือจอก
เอามือจกเอาบ่ได้พี่น้องดินมันแข็งครับเล็บฉีกหมดเลยครับ ต้องเอาโฮมมี่ขุดเอาครับนี่นะครับเกาหลีใต้นางล่างเงินว่อนครับ สามสิบเอ็ดองศาครับเกาหลีเวลาร้อนก็ร้อนตับแตกครับ หนาวก็หนาวหิมะตกก็หนาวจนเล็บมือเล็บตีนเน่าหมด นักล่าเงินวอนครับ คิดจะมาเกาหลีใจต้องเกินร้อยครับใจต้องถึงครับ เกาหลีไม่มีสบายครับ เกาหลีไม่มีสบายครับ
ถ้าอยากสบายต้องไปโรงแรม
อื้อหือ
โอ้เย็นเด้ เดี๋ยวผมไม่
ซอยได้อยู่ด้วยล่ะ
โอ้หลายหลายครับ มันอันหัวมันตัวเขาเบิดไหม
มันยังขึ้นมันยังแปลงไหนมันจะให้เขาไปปลูกแปลงนั้นต่ออีกเด้อ
อ๋อไปเบิ่งน้ำน้ำมันบ่ไหล
เด้อ
ตัวนั้นตัวสุระตัวแล้ว
แดดฮ้อนแดดฮ้อนนะพี่น้อง มื้อนี้พักเที่ยงเพิ่นเลยให้ เวลาพักผ่อนหลายกว่าเก่าครับ มื้อนี้เมาเลิกครับเสร็จแปลงนี้เลิกครับเสร็จแปลงนี้เลิก ให้เมาเลิกครับ อากาศมันร้อนแห้ง มาสิพี่มาเร็วเร็วเร็วกลับได้กลับเลิกได้กลับบ้าน มาเข้ากล้องรอๆนี่มา ตอนนี้ทีมงานเรามาประทันหมดครับยังมีสาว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 ๆยังไม่ตื่นครับ สาวๆนอนอยู่นู่น มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเขาปลูกยังไงนี่
นะครับง่ายง่ายง่ายๆจึก จุ๊บนี่
จุบนี่
จึกจุ๊บนี่
จังซี่บ่
โอเคจุ๊บ
นี่ครับเกาหลีใต้เขาปลูกหอมแบบนี้พี่น้อง
เสียบลงไปเลยครับ บ่เกิดกระยามา
อันนี้ผู้บ่าวอุดรครับ นี่มาเบิ่งผู้บ่าวบุรีรัมย์ทั้งนี้นะอันนี้โคราชตัวนี้
โคราชโคราช
เอามาเบิ่งผู้บ่าวโคราชนะ
สูตรเมียสองครับ
ผู้บ่าวโคราชเนี่ย
โสดเมียบ่มีเมียบ้านจน
นี่เบิ่งผู้บ่าวโคราชเพิ่นปลูกหอมนี่เป็นดาวเพชรแนวป่ะครับ
โอ้ยเก่งเด้อพี่น้องสนใจติดต่อได้
แนว ไอ้บัดนี้มาเบิ่งผู้บ่าวทางใดอันนี้อุดรติ
เบา
อันนี้ทางใดอุดรติ อุดรตินี่
เบาบึงการเบาบึงการ
บึงกาฬ
บึงการบ้านเอง้
โอ ผู้บ่าวบึงกาฬตัวนี้
เมาเบียร์แล้ว
<laughs> เอาลุยต่อครับ ทีมงานเรามาแล้ว
คือบ่ไปเอาไอ้นั้นมา
โอ้ยลืมเบาะ ตาย
ยูทูบเบอร์ลืมบ่
ได้ได้ห่มแล้วลืมเบาะ ไปไว้ใส่นอเบาะบัดนี้ลืม